สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมช่างบาสนะครับผมวันนี้เรามาดูอาการตัว K2 นะครับ อาการคือบลูทูธ ไม่สามารถ pair บลูทูธได้นะครับ อันนี้เครื่องติดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมากดตรงนี้นะครับ สังเกตว่ากดแล้วมันจะไม่กระพริบนะครับ แต่กลายเป็นว่ากดแล้วเครื่องมันดับไปแทนอย่างนี้ครับ แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ สังเกตว่ากดยังไงก็ไม่กระพริบนะครับผม เมื่อเราปิดเครื่อง แล้วเราเปิดใหม่ สังเกตว่าพอเรากดปุ่มบลูทูธตรงนี้ กดค้างนะครับ เครื่องก็จะดับไปนะครับ แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็คือบ่งบอกให้เราได้รู้อย่างหนึ่งครับว่าไอตัวสวิตช์ปุ่มกดตัวนี้ครับมันไม่ได้เสีย สามารถใช้งานได้ปกติ แต่จุดที่เสียครับน่าจะเป็นโมดูลบลูทูธข้างในเหมือนกับตัว Stockwell 2 นะครับ อันนี้แค่ข้อสันนิษฐานนะครับ เพราะปกติเราไม่ค่อยเจออาการแบบนี้ในรุ่นนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวช่างลองไปซ่อมเลยเดี๋ยวเอากลับมาให้ test ดูครับผม สวัสดีครับ มาดูตัว Cable 2 ที่มีปัญหากันนะครับผม นี่แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ ลองกดตรงนี้ดูนะครับ สังเกตว่าปุ่มนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองต่อจากโทรศัพท์เข้ามาครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดเพลงกันครับผม โทรศัพท์ค้างครับผม สักครู่ครับ ประมาณนี้ครับผม ปกติแล้วรุ่น K2 อันนี้นะครับ เราจะไม่ค่อยเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ อันนี้เพิ่งเจอตั้งแต่ผมเปิดร้านมานะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ 3 ครับผม ไม่เหมือนกับตัว Stockwell 2 ที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับ เดือนหนึ่งเราจะเจอประมาณ 4-5 เครื่องนะครับผมสำหรับ Stockwell 2 อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันครับผม ก็คือ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ใช้ลำโพงแล้วมีโทรศัพท์หลายๆเครื่องนะครับ เราเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยๆก็คือ หลังจากที่เรา ปิดเครื่องนี้ไว้นานๆใช่ไหมครับเราก็หิ้วไปสักที่หนึ่งเพื่อที่จะไปใช้กับโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งพอเราเปิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับ เราก็รอให้ไฟตรงนี้วิ่งจนสุดนะครับแล้วก็รอสักประมาณ20วินาทีก็ได้ครับผม แล้วเราค่อยมากดปุ่มนี้ค้าง นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงให้ เกิดการเพราะว่าปุ่มนี้มีทำหน้าที่คือเป็นการแพร่สัญญาณบลูทูธนะครับดังนั้นเมื่อเราเปิดสวิตช์ตัวนี้ขึ้นนะครับไอตัวในเครื่องนะครับจะมีโปรแกรมคือ CPU ทำการโหลดโปรแกรมแล้วก็มีการสั่งงานโมดูลบลูทูธนะครับในจังหวะนั้นเอง เราไปกดปุ่มนี้เข้าบางครั้งอาจจะโชคดีมากๆ1ใน100 1ในพันอะไรเงี้ยครับไปตรงกับจังหวะที่ memory เกิดการอ่านพอดีจึงทำให้ตัวโมดูลบลูทูธนะครับเสียหายแล้วก็ใช้งานไม่ได้ขึ้น ดังนั้นคำแนะนำของช่างก็คือหลังจากที่เราเปิดสวิตช์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วไฟตรงนี้วิ่งจนสุดแล้วรอประมาณ20วินาทีนะครับแล้วก็ค่อยเริ่มกดปุ่มตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง ครับผมวันนี้ทิ้งไว้ประมาณนี้ครับหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ผมช่างบาสขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกท่านรับชม วันนี้ไว้ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ
เธออยู่ตรงนั้นและเธอเป็นอย่างไรบ้างเธอคิดถึงฉันบ้างไหม